สวัสดีครับ พบกับผมป๊อปปี้นะฮะกับรายการ The Newbie Tour นะครับผมเป็นรายการรีวิวโครงการในแบบฉบับแสนสิริครับดูไปดูมาเพลินดี พอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยได้รับข้อมูลและข่าวสารเต็มๆจากแสนสิริครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโครงการพร้อมอยู่ใหม่ล่าสุดจากแสนสิริฮะนั่นก็คือลาฮาบาน่าหัวหินครับนี่ดูจากข้างนอกนะความน่าสนใจสุดยอดแล้ว รู้ว่าตื่นเต้นตามผมมาดูข้างในเลยครับ ลาฮาบาน่านะครับเป็นคอนโด low-rise แปด ชั้น สร้างเสร็จใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็เป็น Talk of the Town อยู่ตอนนี้ด้วย เพราะว่าสร้างสีสันให้กับเมืองหัวหินอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ส่วน location นะฮะถือว่าอยู่ใจกลางเมืองหัวหินสุดๆ ตั้งอยู่บนถนนเขาตะเกียบครับ อยู่ในซอยหัวถนน ยี่สิบสาม ครับ หรือซอยเดียวกับตลาดซิเกด้าเลย เข้ามาเพียง สามร้อย เมตรก็ถึงโครงการแล้วนะฮะและยังใกล้กับชายหาดอีกด้วย การออกแบบสถาปัตยกรรมของที่นี่นะฮะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองฮาวาน่าเมืองหลวงของประเทศคิวบาครับจึงมีการนำ arch design โค้งทรงสวยเข้ามาใช้ในโครงการด้วยครับส่วนตัวอาคารนะฮะสร้างความโดดเด่นด้วย tree court สร้างความร่มรื่นให้กับตัวอาคารอีกด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่โดดเด่นนะแต่การใช้ space ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับเพราะที่นี่นะฮะมีพื้นที่ส่วนกลางเกือบสี่ไร่ยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับการออกแบบและการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในนะครับผมของโครงการลาฮาบาน่าเนี่ยได้ inspiration มาจากเมืองฮาวาน่าเลย ดูสิฮะ เริ่มตั้งแต่ส่วนต้อนรับหน้าอาคารบริเวณ drop off ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ครับที่ได้จำลองบรรยากาศจัตุรัสย่านเมืองเก่าชื่อดังในส่วนของวัสดุที่ใช้นะฮะมีการเก็บรายละเอียดให้คงความคลาสสิกด้วยสีสนิมตัดกับสีผนังสีเขียวครับทำให้ล็อบบี้นี้เนี่ยนะสวยโดดเด่นอยู่บริเวณหน้าทางเข้าของโครงการเลยครับ การออกแบบภายในอาคารนะครับผมจะวาดลวดลายใบไม้นะครับลงบนผนังสีเขียวทั่วทั้งล็อบบี้เลยโดยช่าง paint มืออาชีพ พื้นกระเบื้องปูด้วย pattern ลวดลายที่แตกต่างกันครับและซุ้มเหล็กดัดในล็อบบี้นี้ก็ได้ inspiration มาจากงานซุ้มเหล็กในเมืองฮาวาน่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้และยังเป็นการจำลองคอร์ดภายในบ้านอีกด้วยครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะทางโครงการยังใส่ใจสุขภาพอนามัยของลูกบ้านลดการสัมผัสประตูส่วนกลางจึงได้ทำประตูล็อบบี้แบบระบบ touchless อีกด้วยครับ พื้นที่บริเวณส่วนกลางของโครงการนะครับผมมีการนำเอกลักษณ์อื่นๆของเมืองฮาวาน่ามาใช้ด้วย เช่น กระถางต้นไม้และต้นปาล์มตัดกับสถาปัตยกรรมที่เป็นหินนะครับและกระเบื้องโมเสกในสระว่ายน้ำ ทำให้ดีไซน์นะครับมีความโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าต่อเนื่องมาจนถึงด้านในของโครงการเลยทีเดียว สระว่ายน้ำที่นี่นะครับถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะฮะเพราะโครงการนี้มีให้ถึงสองสระเลยครับเป็นการออกแบบแบบ freeform มีการไล่ระดับของเกาะกลางต่างๆมีสไลเดอร์สีส้มนะฮะให้ความรู้สึกสดใสมีชีวิตชีวาสะท้อนถึงความมีสีสันของเมืองฮาวาน่าเลยฮะและยังมีม่านน้ำตกนะครับถูกทำขึ้นมาเพื่อให้ส่วนกลางเนี่ยมีเสียงของธรรมชาติครับรู้สึกผ่อนคลายตลอดทั่วทั้งโครงการเลยทีเดียวสระว่ายน้ำชั้นสองนะก็สวยไม่แพ้กันเพราะเรานะฮะสามารถว่ายน้ำและมองเห็นส่วนกลางทั้งหมดของโครงการเลยครับมีที่นั่งให้พักผ่อนอ่านหนังสือฟังเพลงและยังมีอ่างจากุซี่อีกหนึ่งจุดนะครับบริเวณกลางสระเลย การพักผ่อนของครอบครัวส่วนใหญ่นะคะจะมีเด็กเล็กมาด้วยนะครับเราเลยจัดมุมเล็กๆให้สำหรับเด็กไว้ได้เล่นไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นหรือจะเป็นสระเด็กครับ นอกจากสระว่ายน้ำที่จะให้ทั้งความสวยงามและเติมเต็มวันสบายๆของทุกคนนะครับฟิตเนสที่นี่มีเครื่องออกกำลังกายให้เล่นหลากหลายมากๆและไฮไลท์ที่นี่คือระหว่างเล่นคุณจะได้เห็นวิวทิวทัศน์รอบโครงการนี้เลยครับ หลังจากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องของวัตถุดิบที่ปลอดสารพิษและก็สะอาดนะฮะในการที่เอาไปทำเป็นอาหารก็สำคัญต่อสุขภาพคุณเช่นกันนะดังนั้นนะครับที่โครงการ La Habana นะครับจึงจัดพื้นที่บางส่วนนะครับให้เป็นแสนสิริ Backyard หรือสวนผักปลอดสารพิษเพื่อให้ลูกบ้านนะครับเดินลงมาแล้วก็สามารถเก็บผักเก็บไปทำอาหารได้ฟรีๆเลย ห้องของโครงการนี้นะครับมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้องนอนหรือสองห้องนอนครับอย่างที่ผมอยู่นี่นะฮะก็คือแบบสองห้องนอนและมีขนาดประมาณนะครับหกสิบตารางเมตรจุดเด่นของห้องนี้นะครับก็คือหน้ากว้างและมองเห็นวิวทะเลครับการแบ่งพื้นที่ห้องนอนนะฮะเป็นสัดเป็นส่วนมากและห้องครัวเนี่ยเป็นแบบครัวปิดครับ ส่วนหนึ่งห้องนอนจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ตารางเมตรครับจัดพื้นที่ได้อย่างลงตัวมีฉากกั้นเพื่อแยกส่วนของห้องครัวกับห้องนอนแยกจากกันครับวิวเห็นทั้งส่วนกลางและ backyard รอบๆโครงการนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ตอบโจทย์นะครับทุกไลฟ์สไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายกิน สายเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นตลาดซิเกด้าและแทมมารีนฝั่งตรงข้ามโครงการเลยครับ ในส่วนของสาย cafe hopping เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายแนวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวันดีเดย์อาร์ติสคาเฟ่ริมทะเลสุดชิล อีกทั้งยังมีห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างบลูพอร์ต มีทั้งของกินแล้วก็ของใช้โรงภาพยนตร์ก็มี และใกล้ๆนะฮะยังมีโรงพยาบาลชั้นนำด้วย และนอกเหนือจากนี้นะครับที่ La Habana หัวหินยังมีบริการพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ทั้ง Leave ยี่สิบสี่ บริการด้านความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อระบบรักษาความปลอดภัย และระบบวิศวกรรมอาคาร ทั้งจากพนักงานรักษาความปลอดภัยและกล้อง ซี ซี ที วี ส่วนบริการหลังการขายได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพจาก Plus Property ครับและ